อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม เอาแรกครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมที่ต้องเลื่อนวันวางขายไปก่อนนะครับ กับ Vampire the Masquerade Bloodlines 2 ครับ เลื่อนวันขายไปเป็นช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับ ทางทีมงาน Paradox Interactive ร่วมกับทาง The Chinese Room ประกาศว่าเกม Vampire the Masquerade Bloodlines 2 จะออกวางขายอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคมปี 2025 นี้ จากเดิมที่มีแผนจะวางขายในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ ซึ่งทางคุณมาโก้เบอร์มานนะครับตำแหน่ง Executive Producer ของ Vampire the Masquerade Bloodlines 2 กล่าวผ่านวิดีโอยืนยันว่าตัวเกมได้พัฒนาเสร็จสิ้นแล้ว และตอนนี้ทีมงานกำลังมุ่งเน้นกับการแก้บั๊กปรับปรุงประสิทธิภาพ และขัดเกลาเกมก่อนวันวางขาย เพื่อทำให้มั่นใจว่าตัวเกมได้มอบประสบการณ์การเล่นที่ดีตั้งแต่วันเปิดตัว แล้วก็ตัวเกมนะครับจะวางขายบน PC ใน Steam Epic Game Store และ GOG PS5 และ Xbox Series นะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมที่ใกล้จะวางขายแล้ว และไม่ใช่ Early Access นะครับ กับ Dune Awakening ครับ เกมจะวางขายในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ ในราคา 1,299 บาท ไม่มีระบบ Subscription แต่ว่ามี DLC เสริมครับ ทางทีมพัฒนา Funcom ครับ ยืนยันว่า Dune Awakening เกม MMO เอาตัวรอด ที่สร้างจากนิยายกับหนังไซไฟชื่อดัง จะวางขายอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ โดยเกม Dune Awakening จะวางขายแบบเกมเต็มหรือเวอร์ชัน1.0 เลยนะครับ ไม่ใช่ Early Access และทีมงานย้ำว่าในเกมไม่มีระบบ Subscription แต่มีการขาย DLC ซึ่งจะเป็นทางเลือกหรือ Optional เท่านั้น นอกจากนี้ทีมงานยังเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าใน Dune Awakening จะมีอัปเดตฟรีเป็นการขยายเนื้อเรื่อง รวมถึงเพิ่มคอนเทนต์กับฟีเจอร์ใหม่ โดยทุกอัปเดตจะมาพร้อมกับแพ็ค DLC แบบเสียเงินซื้อด้วย และก็ Dune Awakening ครับ เกมจะวางขายใน PC บน Steam PS5 และก็ Xbox Series นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูได้ ไปกด wishlist ได้ที่หน้าราคา Steam หรือมีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมที่เป็นกระแสและเรื่องราวของภาษาไทยในเกมนะครับ กับผู้สร้าง inZOI ครับ ยอมรับทราบว่าแฟนๆ อยากได้ซับภาษาไทย แต่ขอทำ 13 ภาษาแรกให้เรียบร้อยก่อนครับ ในงาน inZOI Thailand Exclusive Influencers and Media Event ครับ ที่ True Digital Park ซึ่งเป็นการแถลงข่าวเปิดตัว inZOI เกมจำลองการใช้ชีวิตสไตล์เกาหลีเกาใจจากทาง Krafton มีการเปิดเผยรายละเอียดในแง่ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวเกม ซึ่งหนึ่งในคำถามที่แฟนเกมสงสัยมากที่สุด นอกเหนือจากฟีเจอร์ต่างๆของเกม ก็คือเรื่องของ inZOI จะมีซับภาษาไทยอย่างเป็นทางการเข้ามาในเกมหรือเปล่า โดยทางดรธนพลคงฤทธิ์ผู้อำนวยการประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคุณธีรทันจิรกมลชัยสิริ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดของทาง Krafton Thailand ให้สัมภาษณ์ในงานนะครับว่า inZOI ในตอนนี้รองรับซับไตเติล 13 ภาษา แต่ยังไม่มีภาษาไทย และสิ่งสำคัญที่จะต้องย้ำก็คือ แม้แต่ภาษาอังกฤษ ซึ่งหนึ่งในภาษาที่คนใช้มากสุดในโลก ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยดี ไม่100%นะครับภาษาอังกฤษในเกมนี้ โดยในตัวเกมเวอร์ชัน Early Access ที่เปิดให้สื่อและอินฟลูเอนเซอร์ได้ลองเล่นเนี่ยเพิ่งจะเห็นได้ในตัวเกมเวอร์ชัน Early Access ที่สื่อกับอินฟลูเอนเซอร์ได้เล่นจากในงานนะครับ ดังนั้นแล้วทีมงาน inZOI Studio จึงอยากพัฒนาและขัดเกลาทั้งตัวเกมและภาษาแรกทั้ง 13 ให้ดีก่อน ถึงค่อยพิจารณาที่จะเพิ่มซับไตเติลภาษาไทยเข้ามาในเกมซึ่งถ้าใครเคยเล่น PUBG นะครับผมเกม Battle Royale ยอดฮิตที่เคยโด่งดังมาก่อนหน้า ซึ่งก็จัดจำหน่ายโดยทาง Krafton ในช่วงแรกๆ เกมไม่ได้มีภาษาไทยนะครับ แต่หลังจากที่เกมเนี่ยได้รับความนิยมในไทยในเวลานั้นก็มีการเพิ่มซับภาษาไทยเข้ามาทีหลัง อย่างไรก็ตาม ในความคิดของผมนะครับ ถึงแม้ว่า inZOI เนี่ยจะยังไม่มีซับไทยอย่างเป็นทางการที่จะวางขายแบบ Early Access แต่ด้วยการที่ inZOI เนี่ยเป็นเกมที่มีกระแสแรงมากๆในไทยนะครับ และเป็นเกมที่อาจเป็นคู่แข่งกับ The Sims ได้ด้วย รวมถึงอาจจะมีนัก mod ชาวไทยที่ก็อาจจะช่วยทำ mod ให้กับเกมนี้ ซึ่งก็เคยมีข่าวไปก่อนหน้านะครับว่าก็มีนัก mod ชาวไทยก็เริ่มจะ mod ภาษาไทยในเกมไปบางส่วนแล้วนะครับ และก็ทาง inZOI ครับ เกมจะวางขายบน Steam ในรูปแบบ Early Access ในวันที่ 28 มีนาคมนี้ โดยราคาจะอยู่ที่ 1,149 บาท ส่วนใครสนใจก็ไปลองโหลด demo มาลอง test ก่อนได้นะครับ แต่ว่า demo นี้จำกัดเวลานะครับ และถ้ามีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับคนอวยเกมหรือเปล่านะครับ กับทีมงาน Baldur's Gate 3 ชื่นชม Assassin's Creed Shadows ว่าระบบต่อสู้ดีสุดในรอบหลายปีของซีรีส์ครับ แม้ว่าตัวเกมจะวางขายไม่ถึง 1 สัปดาห์นะครับ แต่ในตอนนี้ Assassin's Creed Shadow ภาคล่าสุดของซีรีส์ Assassin's Creed กลายเป็นเกมที่คนชื่นชมไปทั่วโลกออนไลน์รวมถึงคุณไมเคิลดูสครับผู้อำนวยการด้านการจัดจำหน่ายของ Larian Studio ของผู้สร้าง Baldur's Gate 3 ด้วย โดยคุณดูสกล่าวชื่นชมระบบการต่อสู้ใน AC Shadow บนโซเชียลมีเดียส่วนตัวว่าดีสุดในรอบหลายปี เมื่อเทียบกับ AC ภาคก่อนหน้า ซึ่งเขาบอกว่ามันทำให้รู้สึกกระชับและตั้งใจออกแบบเป็นอย่างดี พร้อมกับการกลับมาของระบบเคาน์เตอร์ที่ผมคิดถึง เป็นระบบการต่อสู้ของ Assassin's Creed ที่ดีสุดในรอบหลายปี ซึ่งหลังจากคุณรุตกล่าวก็มีชาวเน็ตเข้าไปบอกเพิ่มเติมว่าระบบการต่อสู้ภาคอื่นที่เป็นแนว RPG ของ AC อย่าง Origins Odyssey และ Valhalla ดูเหมือนเกม MMO มากไปหน่อย และเขาก็ตอบกลับว่าถูกเพลงเลย ประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าที่เขาพูดมาเขาชมจริง ๆ หรือ มีนัยยะแอบแฝงอะไร อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับที่ผมเคยบอกไปตัวเกมนี้ยังเป็นเกมที่เสียงแตกสำหรับใครหลายคน ซึ่งก็ต้องดูข่าวคราวกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไง และอีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่เกมวางขายจนถึงตอนนี้หุ้นของ Ubisoft ก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ และก็ Assassin's Creed Shadow ครับ เกมวางขายแล้วใน PS5 Xbox Series และ PC บน Steam Ubisoft Store และ Epic Game Store นะครับ ถ้าเป็นไปได้ซื้อตอนลดราคาก็ไม่เสียหายนะครับ และมีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันนะผม อัปเดตมาก็ต้องเล่าครับกับ Monster Hunter Wilds ครับเตรียมอัปเดตเพิ่ม Grand Hub Mizutsune และอื่นๆ ในวันที่ 4 เมษายนนี้ครับ ช่วงคืนวันอังคารที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง Capcom ประกาศใน Monster Hunter Wilds Showcase ประจำเดือนมีนาคมนะครับ ที่เป็นการเปิดเผยเกี่ยวกับรายละเอียดอัปเดตแรกของ Mon Hun Wilds ว่า Title Update 1 จะอัปเดตเข้ามาในวันที่ 4 เมษายนนี้ ซึ่งเนื้อหาในอัปเดตตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกเล่าเป็นข้อๆไปนะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งเพิ่มมอนสเตอร์ใหม่มิซึซึเนะเข้ามาในเกม เพิ่มพื้นที่ส่วนของ Gathering Hub ซึ่งในเกมนี้จะใช้ชื่อว่า Grand Hub ให้เหล่านักล่าได้รวมตัวกัน มีโต๊ะข้าวแมว สามารถแข่งงัดข้อได้เช่นเดียวกับภาคก่อนหน้า ซึ่งแข่งงัดข้อนี้จะปลดล็อกได้ตอน Hunter Rank 16 มีเพิ่มมอนสเตอร์ใหม่อย่าง Arch Temper Reydown ซึ่งเป็นความยากที่ยิ่งกว่าแบบ Temper เอาง่ายมันก็คือมอนส้มนั่นแหละครับ จะอยู่ในส่วนของ Event Quest ในวันที่ 30 เมษายน และมอนส้มตัวนี้จำกัดเวลานะครับ เพิ่ม quest ให้ล่าโซเชียอีกครั้ง ซึ่งจะปลดล็อกได้หลังจากที่มี Hunter Rank 50 ขึ้นไป เพิ่ม Challenge Quest และ Free Challenge Quest ใหม่ๆเข้ามาในเกม และก็มี Arena Quest ซึ่งใครที่ทำภารกิจได้เร็วที่สุด จะขึ้นโชว์บน Exhibition Record Board เพิ่ม DLC แจกฟรีเป็น Jester รูปแบบต่างๆ หรือว่าท่า pose ต่างๆนะครับ ซึ่งมันเป็น DLC แจกฟรีที่จะเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีอัปเดตเพิ่ม Cosmetic DLC Pack 1สำหรับผู้ที่ซื้อตัวเกมแบบ Premium Deluxe Edition และก็ Cosmetic Downloadable Content Pass เพิ่ม DLC แบบเสียเงินซื้อต่างๆ ซึ่งที่น่าสนใจก็คือชุดแต่งกายของอัลมาในชุดแบบเดียวกับ Handler ใน Monster Hunter World ซึ่งผมยอมรับว่า Handler ในภาค World นี้ก็ไม่คิดว่าจะมาตามหลอกหลอนถึงภาค Wilds นะครับ มี Event Quest ใหม่สำหรับปั๊ม Hunter Rank และมีของแต่งต่างๆ ให้เพิ่มเติมด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของงานเทศกาลอย่าง Festival of Accord Blossom Dance ครับใน Grand Hub หรือเทศกาลชมดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิจะเริ่มในวันที่ 23 เมษายนถึง 6 พฤษภาคมนี้ และอาหารจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลด้วยนะครับ แต่ก็ Monster Hunter Wilds ครับ เกมวางขายแล้วตอนนี้ทั้งใน PS5 Xbox Series และ PC บน Steam ครับอ้อแถมอีกอย่างหนึ่งในตัวอย่างที่เขาเผยมานะครับ ใน Title Update 2 ช่วงซัมเมอร์นี้ ความน่าสนใจจะอยู่ตรงที่การกลับมาของลาเกียครูสครับมอนสเตอร์ตัวเด่นตัวเทพ จากภาค 3 Ultimate ซึ่งผมว่าหลายคนก็น่าจะรอคอยมอนตัวนี้กันนะครับส่วนถ้ามีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ